สวัสดีครับผมเข้มมณฑลนะฮะหลังจากที่คราวที่แล้วนะผมเคยมารีวิวนี่เลยสาโทสยามในการกินแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นกินแบบเพียวๆเป็นเป๊กเป็นแก้วช็อตนะฮะหรือว่าจะเป็นแบบใส่น้ำแข็งให้ดูทานง่ายแต่ว่าวันนี้ ผมมีอีกหนึ่งสูตรพิเศษก็คือสาโทบอมพูดแบบนี้แล้วหลายๆคนคงจะเคยกินโซจูบอมใช่ไหมคือเอาโซจูมาแล้วก็กินพร้อมกับเบียร์วันนี้ผมมีสาโทสยามซึ่งบอกเลยนะว่ารสชาติเนี่ยใกล้เคียงกันแต่ว่ามีความเป็นไทยสำหรับใครที่ชอบแม่ไม้มวยไทยไม่ใช่ อุปกรณ์ไม่มีอะไรมาก พร้อมก็คือ มีเบียร์สักหนึ่งแก้ว มีสาโทสยามแล้วก็แก้วช็อตเดี๋ยวผมจะมาบอมให้ทุกคนดูว่าสาโทบอมมันจะต่างจากโซจูบอมขนาดไหน เบาได้เบาเบาได้เบาเบาได้เบาแค่นี้พอแค่นี้พอเบาได้เบา อ่ะ พร้อม เฮ้ย ทำใจแป๊บหนึ่งว่าเคยกินโซจูบอมแล้วรู้สึกว่าซูซ่าเกิดอารมณ์ ตอนเนี้ย มาแน่มาแน่ วิธีการกินบอมมันต้องทีเดียวหมดทั้งแก้วนะ แต่ว่าแนะนำว่าน้องๆหนูๆนะอย่าเพิ่งไปรีอ่างสิบแปดอัพค่อยกินแล้วกันนะมา สาโทบอม อืมโอ้ยฟองติดปาก บอมเดียวรู้เรื่อง โคตรได้อารมณ์เลย อารมณ์ทางเพศแม่งก็มาด้วยตอนนี้ อร่อย ใครที่เคยกินบอมแบบอื่นๆคุณจะลืมไปสิ้นเชิงเพราะว่าสาโทบอมอย่างเฟี้ยวและก็ราคาโคตรถูกบอกเลยว่า ซื้อมาบอมกันนะ เข้มมณฑลสุดหล่อการันตีครับผม ตอนนี้อารมณ์มาแล้ว อารมณ์มาแล้วไปแล้วสวัสดีครับ